เนี่ยรอบบ่อ จ้า สวัสดีค่ะ สุภพรเจริญนวรัตน์ อยู่บ้านเลขที่ 21 หมู่ 1 ตำบลสนามจันทร์ เป็นผู้หนึ่งที่ได้รับการสนับสนุน เป็น ตามโครงการศูนย์เรียนรู้พัฒนาต้นแบบสู่โคกหนองนาโมเดล ทางพัฒนาชุมชนอำเภอบ้านโพก็ได้ให้การสนับสนุนการพัฒนาพื้นที่นี้ให้เป็นต้นแบบในการเรียนรู้ให้กับชุมชนของเรา คือดิฉันก็รู้สึกดีใจนะคะและภูมิใจที่ได้มีส่วนสนับสนุนตรงนี้ และในวันนี้เนี่ยทางนักพัฒนาต้นแบบของพัฒนาชุมชนอำเภอบ้านโพก็มาร่วมแรงร่วมใจมาพัฒนาพื้นที่ โดยที่ว่า หลังจากที่เราเนี่ยได้ ปรับพื้นที่เป็นบ่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ เราก็เริ่มคุมดิน นะคะ ทางนปต.ก็มาช่วยกันคุมดิน แล้วก็เริ่มปลูกพืช โดยที่เราจะลงกล้วยก่อนนะคะ เพื่อที่จะพัฒนาพื้นที่ดินที่เราขุดขึ้นมาหลังจากที่ดินเนี้ย มันเป็นดินที่อยู่ด้านล่าง เมื่อดินดีแล้วเราก็จะได้ทำพื้นที่ตรงนี้ให้เป็นเกษตรอินทรีย์ ซึ่งเป็นจุดเป้าหมายที่เราต้องการที่จะทำพื้นที่นี้ให้เป็นเกษตรอินทรีย์ ก็รู้สึกยินดีนะคะ ที่มีส่วนร่วม ในการทำงานในครั้งนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทางพัฒนาชุมชนอำเภอบ้านโพ ที่ให้การสนับสนุนทางเรา ก็ขอบคุณค่ะ
ครับผมโสพลบุญศิลป์สังกัดพัฒนาชุมชนอำเภอบ้านโพตำแหน่งนพต.นักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบของอำเภอบ้านโพวันนี้ก็มาทำในแปลงพื้นที่ของคุณสุภัครโดยการที่จะมาห่มดิน โดยที่ห่มดินเสร็จแล้วก็จะมีการปลูกต้นกล้วยรอบบ่อ แล้วก็จะปลูกไม้ดอก ริมบ่อเขตนอก ปัจจัยสำคัญคือรอฝน เพราะน้ำเนี่ยมันก็เป็นน้ำที่ว่าน้ำก่อยน้ำเค็มอะไรมีอยู่ถ้าเรา ทำไป ก็เดี๋ยวต้นไม้ตายอีกเพราะว่าตอนเนี้ย เราพร้อมถ้าฝนมาเราก็พร้อมที่จะลุยกัน เพื่อให้งานนี้สำเร็จลุล่วงไป ตามวัตถุประสงค์ของ ในหลวง รัชกาลที่ 9 ของเรา แปลงนี้เสร็จเดี๋ยวเราก็ต้องไปทำแปลงอื่นๆต่อไป เราพร้อมที่จะสู้ครับ